เองจับแป๋วให้พื้นแดงมาดิ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดฝูงเลย
จุดจุดที่เจออยู่ตรงไหนนะครับ
ตรงนี้ครับ เดินได้ครับ
เพราะจุดจุดที่เขาเจอมันอยู่ตรง
นี่ครับข้างสะพานนี้ครับสองฝั่งเนี้ย
โอ้ มันก็ไม่ไกลกันเท่าไหร่เนาะ
ครับ
ประมาณร้อยเมตร
ทุกคืนแหละ
ฮะ
เขาจะลอยเลาะชายๆเนี่ยทุกคืนเลยเนี่ย
ฮะ ที่ลุงเห็นนะเหรอ
ครับ เจอทุกคืนเลย ทีแรกปักเหยื่อลูกเขียดอยู่ ก็เลยเปลี่ยนผมว่าเจอจระเข้ก็เลยเปลี่ยนเอาลูกปลา
จระเข้กินปลาเหรอครับ
ครับ
อืม
ลูกเขียดมันจะไม่ค่อยกิน
ฮะ อันนี้ที่จระที่จระเข้มาติดใช่ไหม
ครับติดตรงนี้ครับ ผมก็พยายามนี่แหละจะปัก เพราะว่าถ้าว่าจำไม่ผิดแต่ว่าสองตัว
ที่เจอกับตัวเองเหรอ
ครับเพราะว่าผมส่องไฟแล้วมันมุบตรงนี้ตัวหนึ่งแล้วพอผมส่องไฟข้ามฟากไปมันแดงตรงโน้นอีกตัวหนึ่ง
ฮะ
บน
เห็นเห็นตรงที่
ลุงนี้ลุงใช้เบ็ด
แต่ตรงนี้แหละครับ
ค่ะ
คือลุงปักตั้งแต่นี่ไป
ไปถึงสะพาน
เบ็ดลาวใช่ไหมลุง
เบ็ดปักเลยครับ
อ๋อเบ็ดปักเนาะ
ลุงเก็บขึ้นมา
ไม่ได้เก็บ ผมปักทิ้งไว้เลยเขาจะดำน้ำว่ายไปว่ายมาอยู่นี่เลย
หมายถึงที่ลุงเห็นตัวนี้ใช่ไหมคะที่เห็น
ผมไม่แน่ใจว่าจะมีสองตัวป่ะเพราะว่าผมเจอตรงนี้ปุ๊บ พอมันมุบลงไปแล้วผมส่องข้ามไปฝั่งโน้นผมเจอตัวโน้นอีกตาแดงๆเนี่ย
มันจะจับไม่ยากเท่ากับตัวใหญ่อย่างเงี้ยค่ะถ้า ถ้าแบบลุงเนี่ยคือลุงวางเบ็ดวางอวนวางแหเงี้ยมันจะติด เหมือนมันมันจะต้องโผล่ขึ้นมาพ้นน้ำแหละ
ฮะ ผมอุ้มเองแหละ มีเคี้ยวจะเป็นเพชรเลย
นี่ท้องเขาป่องมากแสดงว่าเขา
ใส่เห็นไหมลูก
น่าจะกินปลาของลุงอิ่มแล้ว ไปเทศบาลครับ
กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก นิวสิบแปด กันนะคะ